ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมเอกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับคลิปนี้ชมบรรยากาศเลยครับ แล้วขึ้นมาพักแล้วครับหลังจากที่ ได้ปล่อยแปลง หญ้าเพงโกลาครับ ลงไป พักช่วงเที่ยงครับเอามาพักช่วงเที่ยง อิ่มแล้วครับนี่ ถือว่าได้ลงไปหลายมือรู้สึกว่า ว่าเฮากับมีแต่ตัวอ้วนแล้วครับ ว่าช่วงฝนหยุดตกก็บ่ได้ตัดหญ้าให้กินปล่อยลงไปเลยครับให้เพิ่นกิน ตามอัธยาศัยเพิ่นเลยครับ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ครับการดูแลสุขภาพงัวครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในช่วง หน้าฝนนะครับ นี่ผมก็ผสม บีฟมาสเตอร์ไว้ครับนี่ สายบีฟ เอามาปรับเอามาพัฒนา ใส่กับสายเนื้อเฮาสายสวยงาม นี่ครับก็เลย อยากทดลองอยากทำเบิ้งครับ อยากเปลี่ยนแนวความคิดนะครับปรับเปลี่ยน ไปเรื่อยๆแหละครับ การเลี้ยงงัวนี่ สิอยู่จุดจุดเดียวบ่ได้ครับต้องพัฒนานะครับต้อง มีการพัฒนาหรือว่าการ เอามาปรับเอามาแก้นะครับผมก็เลยเอามาใส่ กับบามันนี่ครับ ลูกเจ้า เค เอฟ ครับนี่ เอช เค ครับลูก เอช เค นี่ครับเอามาปรับเอามาพัฒนา อาการของเพิ่นเลย งัว ติดท้องน้ำก็ออกแบบนี้แหละครับเริ่มเลยครับ นี่คือการสังเกตงัวครับ งัวท้องสี่ห้าเดือนนะครับ อยาก รู้ว่างัวท้องติดบ่ติดนะครับนี่ครับ น้ำเพิ่นสิออกประมาณนี้แหละครับแต่ว่าสี่ห้าเดือนครับ นี่เลยครับนี่ ชมเลยครับ ก็ถือว่าการสังเกตงัวแบบนี้แหละครับบางคนก็เห็นน้ำออกแบบนี้ก็นึกว่างัวเป็นสัตว์นะครับบ่แม่นครับอันนี้คือว่าอาการของงัวติดท้องท้องครับติดลูกครับนี่ เพิ่นจะเข้า สี่เดือนห้าเดือนแล้วครับนี่คืออาการของเพิ่นเป็นแบบนี้เลยครับ เม็ดสีก็เปลี่ยนครับ เม็ดสีก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับถ้าว่าติดท้องครับ ถ้าว่าท้องคือต้องมีอาการเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเพราะว่าหน้าตา เนื้อหนังผิวพรรณครับโครงสร้างทุกอย่างนะครับ นี่คือการสังเกตนะครับ ถ้าว่าการสังเกตเขาก็เสียเวลาครับมันก็เสียเวลาไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง มันตรวจดูแลเพิ่นนะครับสังเกตเบิ้งสังเกตช่วงเบิ้งว่า สิมีอาการเปลี่ยนไปบ่นะครับ ว่าสิเป็นพวงนมครับนมก็เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงว่าสี่ห้าเดือนนะครับ บรรยากาศ ปล่อยลงไปแปลงครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ แปดยี่สิบเก้าครับนี่ ก็มาไกลพ่อครึ่งเดือนนะครับ ปล่อยเพิ่นได้กินนะครับให้เพิ่นได้กินอิ่มๆเลยขึ้นมาพัก นี่ครับ การดูแลงัว ผมผสม เจ้าโทบฮอกไว้ครับเอาเจ้าโทบฮอกมาใส่ เอามาปรับครับเอาสายเจ้าโทบฮอกมาใส่เอามาพัฒนาพัฒนา นะครับปรับร่องเบิ้ง ว่าจะ เอามาผสมได้คิดอยู่เลยครับคิด คิดไว้หรือว่าคิดตั้งโดนตั้งนานอยู่ว่าสิไปสายเสืองามหรือว่าสิเอาบามันมาผสม นะครับว่าสิเอาเอาบามันมาผสมต่อหรือว่าสิมาสายเนื้อผมก็เลยตัดสินใจเอา สายเนื้อมาใส่ครับเอาบีมาสเตอร์นะครับสายเจ้าโทบฮอกพอโทบฮอกมาใส่นะครับมาผสม ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใจได้ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ